สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้ามาดูยายตาได้อะไรมาอวดวันนี้ ยายตามีกุ้งแล้วนะช่วงนี้ยายตาได้กินกุ้งบ่อยๆเพื่อนๆ เห็นไหมเห็นไหมน่ากินไหมยำวุ้นเส้นเพื่อนๆ เฮ้ยวันนี้ผักไม่เยอะหรอกมีแตงกวา ใบกุยช่ายผักชี โหระพาเอ้ยไม่ใช่แมงลักแมงลักมีแค่นี้แหละกินไม่เยอะวันนี้กินไม่เยอะ วันนี้ยายตาได้กินกุ้งนะเดี๋ยวมากินด้วยกันเดี๋ยวมากินด้วยกันเพื่อนๆเฮ้ยน่ากินไหมน่ากินไหมโอ้ยวันนี้เผ็ดเสด็จเลยเพื่อนๆยายตาน้ำหูน้ำตาไหลแน่ๆเลย <laughs> เดี๋ยวมากินกัน มา กล้องมืดอีกแล้วเพื่อนๆยายตาไม่รู้จะหันไปทางไหนมันกินนอกบ้านนะเนาะ ถ้ากินในบ้านยายตาก็จะหันเข้า ข้างในมันก็จะสว่างเนาะแต่อันนี้ยายตาจะหันไปทางโน้นมันเข้าไปในบ้าน มันเห็นหน้ายายตาชัดแต่ว่าวิวมันไม่สวยนะดูวิวเอาแล้วกันเผื่อ ยายตากินแล้วมันติดฟันติดอะไรเพื่อน <laughs> เพื่อนๆจะมองไม่เห็น <laughs> โอ้ย ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยู่ชนบทเอ้ยอยู่ย่าใช่อยู่ชนบทแล้วอยู่เมืองนอกชนบทชนบทนะหาของกินยากนะ เฮ้ยเห็นยายตากิน กลืนน้ำลายตามแน่เลย <laughs> พูดถึงตัวเองนะเนี่ย พูดถึงตัวเองนะเวลาเห็นเขากินแล้วมันไม่มีกินนะ <laughs> กุ้งตัวนี้นะสดมากเลย ยายตา ยังไม่เคยซื้อกุ้งได้สดเท่านี้เลย กุ้งที่เขาแช่แข็งนั่นแหละเพื่อนๆ แต่ว่า สดยายตา ชิมแล้วสด แพงนะกุ้งยายตาไม่ค่อยได้ซื้อกินหรอกเพื่อนๆ ซื้อทีก็ โอ้ย <laughs> คนอื่นเขาไม่แพงหรอกสำหรับยายตาแพงอยู่ มะเขือเทศ สีเหลือง อร่อยดีอยู่อร่อยอยู่ ที่เมืองไทยก็แพงเนาะกุ้งเพื่อนๆเนาะ อยู่นี่ก็แช่แข็งยายตาซื้อมานี่ ครึ่งกิโล10 กว่ายูโรนะเพื่อนๆ ครึ่งกิโลประมาณ400 บาท บางคนเขาจะอาจจะว่าไม่แพงแต่ยายตาว่าแพง เดี๋ยวยายตาขอหัวเราะก่อน เสียงรถมา รถที่เขาไอ้นั่นยายตาเลยปิดเมื่อกี้ ยายตาขอหัวเราะอะไร ว่า หัวเราะที่ว่า ถึงแพง <laughs> ถึงแพงกิโล ครึ่งกิโล400กว่าบาท <laughs> ส้มตำใส่กุ้งตัวหนึ่งมันก็ไม่แพงแล้วนะเพื่อนๆเนาะ <laughs> ตำได้หลายครกอยู่ <laughs> ครึ่งกิโลตำได้หลายครกอยู่ <laughs> วันนี้เผ็ด แต่ยำมันต้องเผ็ดๆเนาะถึงจะอร่อยนะ น้ำมกอะไร งั้นเราจะตั้งกล้องมืดๆเพื่อนๆจะได้มองไม่เห็น เรากินแตงก่อน ยายตาจะหันไปทางองุ่นนุ่นก็ ยายตาตัดใบออกหมดมัน เริ่มสว่างแล้วมองไม่เห็นคน อร่อยมากเลยเพื่อนๆ แต่ยายตาบ่นให้แต่กินเนื้อ ยายตาไม่ได้กินเนื้อสักทีนึง ความจริงก็เอาหมูบดใส่ก็ได้เนาะแต่ว่าไม่ได้ลงไปเอาข้างล่างใต้ดิน นี่ตาได้กินกุ้งโชว์หลายรอบแล้วนะเพื่อนๆนะ <laughs> เริ่มจะไม่ชนบทแล้วนะ <laughs> YouTube เริ่มมีโฆษณาแล้วเพื่อนๆ <laughs> ยายตา <laughs> กินกุ้งฉลองก่อนนะ <laughs> อร่อยเพื่อนๆอร่อยแต่เผ็ด แต่ความจริงมันก็ต้องให้เผ็ดเนาะยำเนาะ เจตะยังไงเจตะก็กินหมด ไม่เหลือ ไม่เหลือไม่เหลือ แค่นิดเดียวเอง พริกนี้พริกปลูกเองไม่น่าล่ะก็อยากด่าคนปลูกเด้อยากด่าเด้ <laughs> มันมีพริกที่ยายตาห่อมาด้วยกับปลูกเองด้วย ปีที่แล้วได้ โอ้ยน้ำมูกไหล <laughs> ปีที่แล้วพอได้พริกแห้งพอได้พริกแดงกินมั่งปีที่แล้วปีนี้สงสัยไม่ได้กินพริกแดงแล้วมั้ง กุ้งกุ้งกุ้ง <laughs> อร่อยอร่อย เอาน้ำมา น้ำแบล็คเบอร์รี่เพื่อนๆ มะเขือเทศอันนี้ อีตาเป็นคนไม่ชอบกินมะเขือเทศนะเพื่อนๆ แต่ว่าอันนี้ก็อร่อย อันที่ลูกดกๆลูกไม่ใหญ่ กินกับยำอะไรอย่างนี้ยตากินได้แต่กินเปล่าๆยตาไม่ชอบกินแต่ก็อร่อยเนาะ น้ำหูน้ำตาไหลแล้ว ยตากินนี่นะ ไม่ได้ชวนให้เพื่อนๆกินตามเด้อ <laughs> เดี๋ยวเพื่อนๆจะ อะไรนะ จะบอกว่าน้ำลายไหลตามเองนะยายตาก็เลยบอกว่า ไม่อร่อย <laughs> แค่ออกมาแค่ พอหายคิดถึงกันเนาะ <laughs> วุ้นเส้นห่อหนึ่งห่อเล็ก จะหมดทุกอย่างแล้วเพื่อนๆ วุ้นเส้นยังอยู่ แต่ว่า ปลาร้าน้ำปลา อุ้ย อีตาไม่รู้อ่ะมัน จะไปร้าน ยายตาจะไปไลฟ์ซิกเนาะ แต่ว่า มันมีแต่ร้านเวียดนาม ยายตาไม่รู้ว่าพวก ปลาร้าพวกอะไรเนี่ย เขาจะเขียนเป็นภาษาไทยไหม พวกปลาร้าน้ำปลาอะไรน้ำปลายายตารู้อยู่แต่ปลาร้าไม่เคยเห็นเขาจะเขียนเป็นภาษาไทยไหม เพื่อยายตาจะไป ซื้อมาไว้กินมั่ง ว่าจะไปไลฟ์ซิก ปกติที่ยายตาไปไลฟ์ซิกยายตาไปซื้อแต่ข้าวสาร ไม่เคยได้ดู ของอย่างอื่นเลยเพราะว่ายายตาจะไปช่วง ที่เรามาจากเมืองไทยใหม่ๆเนาะ ที่มาจากเมืองไทยใหม่ๆยายตาก็มีของหมดแล้วนะของครบหมดแล้ว ก็ไม่เคยได้ดูของอย่างอื่นเนาะ นั่นแหละมาจากเมืองไทยใหม่ๆก็จะไปซื้อแต่ข้าวสาร แค่นั้นแหละ อืม อืม ประมาณนี้ ไปกินโหระพาเอง แมงลักอีกเผ็ดเติมไปอีก แรงมัน เดี๋ยวตาจะพาเพื่อนทำอะไร ซอสมะเขือเทศ เดี๋ยวก่อน มีน้องคนหนึ่งก็บอกว่า ยายตาเวลากินนี่กินเยอะนะ <laughs> ยายตาเป็นคนกินเยอะนะเพื่อนๆ ถ้าอาหารถูกปากนี่โอ้ย บางทีนะไปงานเลี้ยงหรือว่าอะไร กินเยอะ หรือว่ามีแขกมาหาอย่างเงี้ย ยายตากินเสร็จทีหลังเขาทุกที มีแขกมาหาที่บ้านยายตา น้ำหูน้ำตาไหลแล้ว เพราะอะไรยายตาถึงไม่อยากทำกับข้าวกินก็อย่างนี้แหละเพื่อนๆ ถ้าทำกับข้าวกิน ตามใจ ตามปากนะเพื่อนๆ ถ้าเราทำกับข้าวกินตามปากนะอ้วนแน่ๆ ยายตะนะ ทุกๆปีนะ มาอยู่ เยอรมัน7-8 เดือน น้ำหนักขึ้น5 กิโล 7-8 เดือน แต่ว่า กลับไปอยู่ไทย น้ำหนักลด5 กิโล เหมือนเดิมอย่างนี้ทุกปี แปลกเนาะไปอยู่ไทยแทนที่จะอ้วนขึ้น มีของกินเยอะ แล้วก็ ผอมลง มันร้อนมั้งมาอยู่นี่มันหนาว ยิ่งหนาวยิ่งอืด <laughs> นั่นแหละ ทุกปีเลย แต่ปีนี้ยังเพื่อนๆยังไม่มีเวลาทำกินบ่อย มัวแต่มาคุยกับเพื่อนๆเลยไม่ค่อยได้ทำกิน <laughs> ก็ดีเหมือนกันเนาะ ไม่เคยกินให้เพื่อนๆดูจนหมดแล้วกินให้ดู หมดแล้ว ฟันไม่ค่อยดีเพื่อนๆ เคี้ยวไม่ค่อยดี เคี้ยวไม่ค่อยได้ อร่อย หมดแล้ว เหลือคำนึง เดี๋ยวกินให้หมด โอ้ยสะใจ หยุดไปอีกนานเพื่อนๆยายตะเป็นคนอย่างนี้แหละถ้าอยากกินอะไรกินจนมันอิ่มสุดๆแล้วก็หายอยากไปอีกนาน คำสุดท้าย พริก แค่นี้แหละเพื่อนๆ ไม่ไหวไม่ไหว เดี๋ยวไปหาเก็บองุ่นกินก่อน แก้เผ็ด จะชิมผลไม้ จะชิมผลไม้ กวน ยังไม่ได้ชิมเดี๋ยวก่อน <laughs> คิดถึง เมื่อวาน แกงส้ม รวมมิตรเรื่องแกงส้มกุ้ง แกงส้ม ดอกกระหล่ำกับบรอกโคลี ใส่กุ้ง ใส่หมูบดใส่ปลากระป๋อง <laughs> ทุกอย่างที่มันเหลือๆนะ ปลากระป๋องเปิดกินเหลือ ก็เอามาใส่ ของที่ยายตากินเหลือยายตากินคนเดียวนะเฮ้ยยายตาร้องไห้แล้ว เพื่อนๆไม่ช่วยกด subscribe ให้ หมูบดก็เอามากินเหลือก็ใส่แกงส้ม คิดถึงคิดถึง